ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กลืนเบ็ดของมาร ในคัมภีร์สังยุตตนิกายนิทานวรรค พระองค์ได้ตรัส ถึงเรื่อง มาร มีอะไรต่างๆหลายอย่างที่จะทำอันตรายแก่สัตว์ ในข้อหนึ่งนั่นก็ตรัส เปรียบด้วยการกลืนเบ็ดของมาร ตามข้อความในพระบาลีนั้น มีว่า ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรานเบ็ด เป็นคำชื่อแทนมารผู้มีบาป คำว่าเบ็ด เป็นชื่อแทนคำว่าลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ ภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ยังรู้สึกอร่อยยังติดใจในลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอ ดิ้นรนข้าจะได้ถึงลาภสักการะอยู่ภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร จะได้รับทุกข์ถึงความพินาศ แล้วแต่มารผู้มีบาป ใครจะทำแก่เขาโดยประการใด นี่เราจะต้องสังเกตดูว่า สมัยนี้ มีลาภสักการะ ระบาดหรืออาละวาด ก็ทำให้ใครติดเบ็ดกันบ้างทั้งพระทั้งฆราวาส แม้ว่าพระบาลีนี้จะตรัสมุ่งหมาย บรรพชิต มันก็ยัง เป็นหลักที่ใช้ได้ทั่วไปแม้แก่ฆราวาส แต่สำหรับบรรพชิตนั่นก็ควรจะพิจารณาโดยดี ว่ากำลังมีการกลืนเบ็ดของมารอยู่ อย่างไรมากหรือน้อย อย่างไรหรือมันยิ่งยิ่งมากขึ้นอย่างไร ถ้าเราไปนึกถึงคำว่ากลืนเบ็ดของมาร มันก็สะดุ้ง แต่ถ้าไปนึกถึงคำว่าแม้ร่ำรวยด้วยลาภสักการะอย่างนี้มันก็ไม่สะดุ้ง ทั้งที่โดยที่แท้แล้วมันเป็นสิ่งสิ่งเดียวกัน